สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง เพื่อนแย่งแฟนฉัน อี พี หนึ่งไปดูกันเลยจ้า วันนี้เปิดเทอมวันแรก ฉันต้องได้เจอต้นแน่นอน ตื่นเต้นไม่ไหวและไปกระเป๋าดีกว่า อ้าว วันนี้ต้นไม่อยู่เหรอเนี่ย จะทำยังไงล่ะ เกือบจะได้เจอต้นอยู่แล้ว เศร้าจัง ไม่เป็นไร เดินไปโรงเรียนคนเดียวก็ได้ โห เกือบไปแล้วไหมล่ะ ถ้าไมค์เจอฉันนะ ไมค์ต้องถามเรื่องเมื่อคืนแน่นอนเลย ว่าฉันอะไปแอบกินกันกับครีม โอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ้ย ต้นไม่มาโรงเรียนเศร้าจัง เพื่อนก็ไม่ค่อยมีสักคนเลย ดีจังที่มีครีมอยู่อ่ะ ครีมเป็นเพื่อนสนิทที่ฉันรักมากๆ